สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนของ มิตซูบิชิมิราจหรือว่าแอททราจนะครับรวมไปถึงรุ่นอื่นก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ตัวสั้นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวยาวประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นิ้วก็ได้ นะครับ ตัวนี้เป็นของ Aerodynamic นะครับร้อยกว่าบาท ตัวเดิมมันจะเป็นโครงเหล็กแบบนี้ นะครับ แต่ว่าผมอยากได้เป็นแบบโครงแบบนี้ เราก็สามารถสั่งได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนไม่ยากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ขั้นตอนนะครับ ยกก้านปัดฝนขึ้นมานะครับ ข้อควรระวังอย่าปล่อยนะครับ อย่าปล่อยเหล็กตัวนี้ถ้าถอดออกมาแล้วนะครับ ต้องตั้งไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคล้องไว้ ขั้นตอนก็คือกดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ ดัดมาเลยครับ ดัดมาครับเป็นแนวฉากนี้ แล้วกดปุ่มมันจะมีปุ่มเล็กๆ ตัวด้านล่างตัวนี้ นะครับ กดแล้วก็ดันออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ดันออกแค่นี้เอง นะครับ อันนี้ระวังด้วยนะครับ ต้องหาอะไรมาลองถ้าจะดีนะ เนี่ยมันจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้ เนี่ยตัวล็อก นะครับ สำหรับโครงเหล็กแบบนี้นะครับ ขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ เราก็สวมเข้าไปเลย นะครับ เนี่ยสวมเข้าไป มันจะมีแกนล็อกมันอยู่นะครับ สวมเข้าไป แล้วก็ดัน ดันเข้าหาตัวนะครับซ้ายสุดเลย แล้วก็กดตัวนี้ล็อกล็อกลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ ซึ่งตัวคลิป ในการเปลี่ยนก้านยางตัวนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็มันจะเป็นของไททันนะครับ ที่ผมเคยทำไว้ หลักการเดียวกันนะครับ ดึงเหล็กออกแล้วก็ใส่นี้เข้าไปใหม่นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย หรือว่าสนใจไงก็เข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปนะครับสวัสดีสวัสดีครับ